แต่ตรงนี้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นทรงให้สัจจะไว้นะครับว่าถ้าไม่เป็นกบฏแล้วจะไม่ฆ่า ก็เลยกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำครับ ก็เลยพระราชทานยกโทษประหารให้กับเจ้าฟ้ากุ้งครับคงไว้แต่โทษโบย THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก THE STATES TIMES สวัสดีครับคุณอยู่กับหยก THE STATES TIMES นะครับและนี่คือ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของเจ้าฟ้ากุ้งนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับก็ต่อเนื่องจากจักรวาลของ พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะครับก็มาถึง ยุคที่พ้นออกจากเรื่องราวของ พรหมลิขิตและบุพเพสันนิวาสแล้วก็คือเรื่องของเจ้าฟ้ากุ้งเจ้าฟ้าธรรมธิเบศไชยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือจากคำให้การของชาวกรุงเก่านะครับเรียกว่าเจ้าฟ้านราธิเบศรนะครับพระองค์นั้นเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่นะครับในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับประสูติแต่พระพันวัสสาใหญ่นะครับในปีพ.ศ. 2258 นะครับ ทรงเป็นเจ้าฟ้าที่โลดโผนเข้าขั้นนะครับแล้วก็เป็นศิลปินมีความเก่งกาจพูดง่ายๆเป็นเจ้าฟ้าที่ค่อนข้างจะอินดี้พอสมควรนะครับเป็นผู้ที่ถูกวางไว้ให้ปกครองกรุงศรีอยุธยานั้นสืบต่อจากพระราชบิดาแต่ว่า ก็มีเหตุนะครับพระองค์มีหลายๆท่านหลายๆบันทึกนั้นบอกว่าเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถฉลาดหลักแหลมนะครับแล้วก็เป็นกวีเอกแห่งยุคบ้านเมืองดีนะครับก็คือต่อจากพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระมาพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นถือว่าเป็นยุคที่บ้านเมืองดีมากแต่ก่อนจะมาถึงพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นก็จะมีอย่างที่เคยเล่าไปเมื่อ EP ก่อนๆว่ามีการ สงครามกลางเมืองเกิดขึ้นเพื่อแย่งราชบัลลังก์แต่พอ จบตรงนั้นนะครับก็เป็นสู่ยุคบ้านเมืองดีนะครับตรงนี้เจ้าฟ้ากุ้งนั้นทรงเป็นกวีเอกนะครับของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับโดยท่านได้ฝากถ้อยคำนะครับ ในไว้ในพระเสด็จโดยแดนชลนะครับซึ่งใช้เป็นการเห่เรือมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับปราบดาภิเษกในปีพ.ศ. 2275 นะครับก็ได้ทรง ตั้งนะครับกรมนะครับให้ทรงกรมแก่เจ้านายพูดง่ายๆว่าให้เจ้านายนั้นได้ครอบคลุมคุ้มครองและ ทำงานในแต่ละกรมกรองนะครับเป็นพูดง่ายๆว่าลดอำนาจของขุนนางลงเพราะว่าในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนั้นขุนนางมีอำนาจมากนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นออกยาโกษาธิบดีจีที่คุณเห็นนั่นนะครับออกยาคนนั้นออกยาคนนี้แล้วแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ทรงกรมดีกว่าให้บรรดา พระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าลูกเธอนะครับพระเจ้าหลานเธอนั้นได้ส่งกรมเพื่อ จะทำงานครอบคลุมทุกอย่างนะครับโดยที่เจ้านายที่ได้ตั้งนะครับได้ส่งกรมนั้นที่พอจะยกขึ้นมาได้นะครับก็จะมี พระพันวษาใหญ่นะครับพระมเหสีเอกนั้นก็ตั้งเป็นกรมหลวงอภัยนุชิตพระพันวษาน้อยนั้นตั้งเป็นกรมหลวงพิพิธมนตรีนะครับพระราชโอรสพระองค์ใหญ่นะครับเจ้าฟ้ากุ้งนั้นก็คือ ตั้งเป็นนะครับก็คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนะครับเป็นเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์นะครับเจ้าฟ้าเอกทัตพระเจ้าเอกทัตในการต่อมาก็คือเป็นเจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรีนะครับเจ้าฟ้าดอกมะเดื่อหรือว่าคุณหลวงหาวัดนะครับ เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนพรพินิจนะครับพระองค์เจ้าแขกนะครับอันนี้มีบทบาทมากนะครับเดี๋ยวใน EP ถัดๆไปผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นกรมหมื่นเทพพิพิธหรือเราที่เรียกกันว่าเจ้าพิมายนะครับในยุคของพระเจ้าตากนั่นเองเดี๋ยวค่อยไปเล่ากันในครั้งหน้านะครับ อีกพระองค์หนึ่งนะครับพระองค์เจ้ามังคุดเป็นกรมหมื่นจิตสุนทรพระองค์เจ้ารถเป็นกรมหมื่นสุนทรเทพพระองค์เจ้าปานเป็นกรมหมื่นเศรษฐภักดี สามกรมนี้รวมตัวกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์กับเจ้าฟ้ากุ้งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็เจ้าฟ้านเรนทรนะครับซึ่งหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับใน เรื่องของ พรหมลิขิตนะครับก็มีนะครับ เจ้าฟ้านเรนทรนั้น ได้ปรากฏโฉมนะฮะปรากฏกายมานิดนึงในฉากหนึ่งนะครับเป็นพระราชโอรสพระองค์โตของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระซึ่งไม่เอาพระราชบัลลังก์ของพระราชบิดาของ เพราะว่ายกคืนให้กับนะครับยกคืนให้กับพระเจ้าอานะครับก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเองนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่า จะไม่ให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นได้ขึ้นครองราชย์จะให้ลูกนะฮะพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระจะให้ลูก นะครับก็ต้องให้แก่ เจ้าฟ้านเรนเท่านั้นนะครับเจ้าฟ้านเรนทรเท่านั้นคนอื่นไม่ยอมก็เกิดสงครามกลางเมืองที่บอกนะครับ ก็เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์นะครับเอาละกลมๆแบบนี้นะฮะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเจ้าฟ้ากุ้งบ้างด้วยความที่พระองค์นั้นเป็นคนโลดโผนโจรทะยานและก็มีพระอุปนิสัยเนี่ยแล้วก็ความห้าวนะครับเกินหน้าเกินตาทุกคนที่มีอยู่เลยนะฮะ ก่อนได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรสารมงคลเนี่ยนะครับได้สร้างวีรกรรมไว้นะครับเยอะแยะมากมายแล้ว ทรงทำให้พระราชบิดานั้นทรงพิโรธหนักมากมาแล้วนะครับก็คือ กรณีเจ้าฟ้ากุ้งนั้น ลอบทำร้ายเจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์อายุพอๆกันใกล้ๆกันนะฮะก็มีความกลัวนะอย่างว่าอย่างนี้ฮะก็คือความว่าอย่างนี้ครับเจ้าฟ้านเรนทรกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เนี่ยนะครับทรงเป็นพระโอรสนะฮะองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ซึ่งปฏิเสธราชบัลลังก์และก็ยกให้กับพระเจ้าอานะครับก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะครับให้เป็นแทน ก็เลยเป็นหลานรักครับเป็นหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะครับส่วนตัวเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยนะครับเป็นลูกชายคนโตอาจจะพูดแบบนี้นะฮะ ทรงไม่ไว้วางใจเจ้าฟ้านเรนทรเพราะเกรงว่าเนี่ยจะเข้าแย่งชิงราชสมบัตินะครับซึ่งตัวเองก็มีสิทธิ์ เจ้าฟ้านเรนทรก็มีสิทธิ์ นะครับก็เลยวางแผนลอบทำร้ายขณะที่เจ้าฟ้านเรนทรนะซึ่งตอนนั้นทรงผนวดอยู่บวชอยู่ครับนะครับเจ้าฟ้านเรนทรเนี่ยก็มาเข้านะครับเข้าเฝ้านะครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอยู่เป็นหนึ่งๆนะครับก็พอเดินทางมาในวันนี้นะครับ นะฮะเดินทางมาเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นทรงพระประชวรนะครับก็เลยเข้ามาเยี่ยมพระเจ้าอานั่นเองนะครับเจ้าฟ้ากุ้งก็เจอนะครับ ก็ชักดาบฟันเจ้าฟ้านเรนทร แต่ไม่รู้จะอย่างไรจะหยอกจะเย้าจะเตือนหรืออย่างไรก็ไม่ทราบโดนที่จีวรขาดนะครับแต่ตัวเจ้าฟ้านเรนนั้นไม่เป็นอะไรนะครับขณะที่เจ้าฟ้ากุ้งนั้นก็เพ่นสิครับไม่เป็นอะไรไม่โดนไม่อะไรหนีสิครับไปเฝ้า พระราชมารดาเพื่อจะไปหาทางออกนะครับ <laughs> ก็เจ้าฟ้านเรนทรก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ยี่ระอะไรก็เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับแล้วก็ทรง ตรัสทรงพูดคุยกันปกตินะครับแต่ว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นเห็นจีวรขาด ก็เลยทรงถามหาเหตุว่าทำไมจีวรถึงขาด นะฮะพระองค์ก็เลยทรงทูลว่ากรมขุนเสนาพิทักษ์นั้นเธอหยอกเล่นนะครับ หลังจากที่เล่าเรื่องราวพูดคุยกันแล้วพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นทรงกริ้วมากครับทรงกริ้วเลยนะครับว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยทำไมทำแบบนี้นะครับส่วนเจ้าฟ้ากุ้งตะกี้ที่ผมบอกว่าไปเฝ้า พระราชมารดาพระราชชนนีนะครับก็หนีไปพึ่งนะฮะกรมหลวงภานุชิต นะครับซึ่งกรมหลวงภานุชิตนั้นก็ทรงชี้แนะว่าให้ไปขอขมานะครับขอให้เจ้าฟ้านเรนทรนั้นทรงช่วยนะครับ ท่านก็ทรงช่วยก็ให้อภัยนะครับแล้วก็แนะว่าเอาอย่างนี้เพื่อหลบราชภัย เจ้าฟ้ากุ้งอย่างนั้นเลยนะครับไปผนวดซะนะฮะไปผนวดที่วัดโคกแสง นะครับก็ผนวดไปนะครับยาวไปยาวไปจน2ปีต่อมานะครับกรมหลวงอภัยนุชิตซึ่งเป็นพระราชชนนีของเจ้าฟ้ากุ้งนั้นนะครับทรงประชวรหนัก ก็เลยทูลขอพระเจ้าอยู่หัวนะครับให้พระราชทานอภัยโทษแก่เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้ากุ้งก็เลยได้ลาผนวดแล้วก็กลับมาถวายงานพระราชบิดาเหมือนดังเดิมนะครับ เอาล่ะต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2284 นะครับพระราชโกษาปานบ้านวัดระฆังนะครับเป็นผู้กราบทูลพระกรุณาขอและก็เหล่าเสนาบดีเนี่ยนะครับที่มาประชุมกันก็ล้วนเห็นด้วยกับการนี้ก็คือการสถาปนาเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์หรือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยนะครับให้เป็นที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับให้เป็นวังหน้านะครับหลังจากที่ได้ปฏิบัติกรณียกิจอย่างเต็มที่นะครับได้รับเป็นแม่กองปฏิสังขรณ์วัดพระศรีสันเพชรเป็นแม่กองการทำหรือเครื่องบนของพระที่นั่งวิหารสมเด็จที่เก่านั้นลงมาทำใหม่ทั้งหมดและก็มีความฉลาดเฉลียวนะครับสามารถแต่งกาพย์โคลงกลอนได้เยอะแยะมากมายนะครับขุนนางนั้นให้การยอมรับเสนาบดีทั้งหลายให้การยอมรับก็เลยขอแต่งตั้งนะครับขอพระราชทานนะครับให้พระองค์นั้นได้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับก็ได้รับดังนั้นนะครับได้รับดังนั้นในปีพุทธศักราช 2284 แต่ว่า ได้ทรงงานให้พระบิดานั้นอยู่ไม่นานครับ จะด้วยความห้าวเป้งของพระองค์หรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับก็ปรากฏว่าพระองค์นั้นเป็นโรคเฉพาะบุรุษ แล้วก็ไม่ได้เสด็จเข้าเฝ้าถึง3ปีเศษหลังจากที่ไปบวช2ปี มาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก็ไม่ได้เข้าเฝ้าอีก3ปีแหมมันได้บวชอีกรอบนะแต่พอหายนะครับแทนที่จะเข้าเฝ้าเพื่อทรงงานอย่างปกติ นะครับแล้วก็อยู่วังหน้าอย่างชิวๆไปเรื่อยนะครับเพื่อรอถึงวันที่พระองค์นั้นจะได้ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดา กลับไปแผงฤทธิ์นะครับกับขุนนางของเจ้าน้องๆซะงั้น นะฮะก็คือของเจ้าสามกรมนั้นนะฮะกรมหมื่นทั้ง3นั่นนะที่ผมเล่าเมื่อตอนแรกนะครับในปีพ.ศ. 2298 นะครับคราวเคราะห์ของพระองค์ก็มาถึงนะครับโดยมูลเหตุก็คือว่าพระองค์นั้นทรงมีพระบัณฑูรให้ตำรวจนะฮะของวังหน้าเนี่ยนะครับนำตัวเจ้ากรมปลัดกรมนายเวรปลัดเวรของเจ้าสามกรมก็คือกรมหมื่นจิตสุนทรกรมหมื่นสุนทรเทพกรมหมื่นเศรษฐภักดีมาลงพระราชอาญา นะฮะโดยให้โบยหลังคนละ15ทีบ้าง20ทีบ้างโทษฐานก็คือว่าเจ้าสามกรมเนี่ยเป็นแค่หมื่นเป็นกรมหมื่นแต่ดันตั้งค่าในกรมเนี่ยสูงถึงชั้นขุนซึ่งเกินตำแหน่งที่ทรงกรมนะครับซึ่งเป็นกรมหมื่นเท่านั้น ค่าในกรมก็ต้องเป็นแค่หมื่นจะเป็นขุนไปไม่ได้ถือว่าผิดพระราชอาญาอ้าว ถามว่าอย่างนี้ถูกไหม ถ้าตามกฎมนเทียนบานตามกฎหมายนะครับก็ถูก พระองค์มีสิทธิ์ทำเยี่ยงนั้นนะครับเพียงแต่ว่า พระองค์นั้น shortcut ครับ สั่งเองอะไรเองหมดเลยทุกอย่าง แล้วก็เขาถือว่าเป็นการตีลูกน้องประชดนาย พูดง่ายว่าหมั่นไส้ไอ้สามกรมเนี่ยนะฮะตรงนี้เองครับตีลูกน้องประชดนายเนี่ยมันเลยกลายเป็นการสร้างความแค้นแล้วก็การไหวตัว นะครับของเจ้าสามกรมเพราะว่าการลงโทษเช่นนี้เนี่ยนะครับเจ้าสามกรมเนี่ยย่อมรู้ดีถึงความหมายนะครับว่า จะอย่างไร กำลังบอกว่า พวกเองอย่ากำเริบพอถ้าพวกเองกำเริบเมื่อไหร่เองเสร็จแค่แน่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เจ้าสามกรมนั้นก็เลยซุ่มซ่อนย้ายที่นอนทุกวันเพราะว่าอาจจะมีราชภัยมาถึงตัวก็ได้ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดนะครับแต่ว่า ก็มีเหตุนะครับมีเหตุให้ระแวงระวังนะครับ ในที่สุดครับ หนึ่งในเจ้าสามกรม ก็ชิงลงมือก่อน กรมหมื่นสุนทรเทพครับชิงลงมือก่อนเลยครับด้วยการกราบบังคมทูลฟ้องนะครับว่า เจ้าฟ้ากุ้งหรือกรมพระราชวังบวรนั้นเสด็จเข้ามาลอบทำชู้กับเจ้าฟ้านิ่มและเจ้าฟ้าสังวาลนะครับถึงในพระราชวังเป็นหลายครั้ง นะครับบางตำราบอกว่า สองเจ้าฟ้านี่คือคนคนเดียวกันนะครับ ตรงนี้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นก็คือเป็นสนมของพ่อนะครับนี่คือสองคนเนี่ยคือสนมของพ่อถือว่าเป็น มีชื่อมีชั้นนะครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นก็เลยให้สอบความครับ พอสอบไปสอบมา กรมพระราชวังบวรครับเจ้าฟ้ากุ้งรับสารภาพครับ ก็เลยโดนพระราชอาญาเฆี่ยนนะครับแล้วก็ให้เสนาบดีและลูกขุนพิพากษาโทษนะครับซึ่งท้าวพระยามุขมนตรีออกยามุขมนตรีนะครับแล้วก็ลูกขุนนะครับกราบบังคมทูลว่าอย่างนี้ครับ โทษของกรมพระราชวังบวรนั้นเป็นมหันตโทษ ขอพระราชทานให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ขออภัย นะฮะด้วยท่อนจันทร์ตามขัตติยประเพณี นะครับโอ้โหก็คือพูดง่ายว่าถึงแก่ประหารชีวิตนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นทรงให้สัจจะไว้นะครับว่าถ้าไม่เป็นกบฏแล้วจะไม่ฆ่า ก็เลยกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำครับ ก็เลยพระราชทานยกโทษประหารให้กับเจ้าฟ้ากุ้งครับคงไว้แต่โทษโบย หน้าพระบาท และก็ถอดเป็นไพร่ นะครับแต่ว่าโบยไปไม่เยอะฮะไม่เยอะเจ้าฟ้ากุ้งนั้น ร่างกายก็อ่อนแออยู่แล้วเพราะว่าทรงประชวรมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็ทนการโบยไม่ไหวครับสิ้นพระชนไปนะครับพร้อมๆกับเจ้าฟ้าสังวาล นะครับหลังจากนั้นได้นำพระศพของทั้งสองเนี่ยนะครับไปฝังไว้ณวัดชัยวัฒนาราม ส่วนเจ้าฟ้านิ่มนะครับก็ถูกโบยแล้วก็ถอดเป็นไพร่ ขังไว้3วันก็สิ้นพระชนไปนะครับ ก็นี่คือโศกนาฏกรรมนะครับถ้าเจ้าฟ้ากุ้งได้ครองราชย์นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากรุงศรีอยุธยานั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะเอาล่ะทีนี้ พูดถึงผลงานของเจ้าฟ้ากุ้งกันบ้างดีกว่าย้อนกลับมาดูเรื่องผลงานของพระองค์บ้างดีกว่านะครับขณะออกผนวดครับเจ้าฟ้ากุ้งนั้นทรงนิพนธ์วรรณกรรมศาสนานะครับขึ้น2ชิ้นนะครับนี่แค่บวชนะ2ปีเองนะ2ชิ้นตกชิ้นละปีเลยนะ นั่นก็คือนันโทปนันทสูตรคำหลวงอันนี้หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็พระมาลัยคำหลวงนะครับก็ แหมด้วยความเป็นกวีด้วยความเฉลียวฉลาดนะครับท่านทรงพระอักษรอย่างเก่งกาจเลยนะครับเมื่ออยู่ในพระศาสนาก็ต้องแสดงฝีมือทั้งด้านกวีความรู้ในคัมภีร์พุทธนะครับแต่ว่า นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยก็เคยให้ความเห็นไว้ว่า นอกจากเป็นการแสดงฝีมือแสดง ความฉลาดมันสมองที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังใช้เพื่อแสดงความสำนึกผิดและขอพระราชทานอภัยโทษจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศด้วยนะครับอยู่ในธรรมะแล้วก็เลยใช้ธรรมะเข้าขอพระบิดาให้พระราชทานอภัยโทษให้นะครับอ่ะ นันโทปนันทสูตรนั้นเล่าถึงพญานาคราชนะครับที่มีจิตใจหยาบประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ นะครับแต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าสัตว์หรือคนนั้นไม่ว่าจะมีมิจฉาทิฏฐิเพียงใดก็สามารถสั่งสอนได้นะครับก็จึงส่งพระโมคคัลลานะเนี่ยไปสั่งสอนนะครับ พญานันโทปนันทนาคราชจึงละจากมิจฉาทิฏฐินะครับแล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อขอขมาพร้อมยอมรับพระรัตนตรัยนะครับเป็นสรณะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะฮะตรงนี้ก็สอดคล้องกับพระประวัตินะครับเมื่อเจ้าฟ้ากุ้งนั้นบวชนะครับแม้จะมีมิจฉาทิฏฐิเพียงใดก็สามารถขัดเกลานะครับจากความดุร้ายจากความหยาบกระด้างนะครับก็เข้าสู่ความมีสัมมาทิฏฐิได้นะครับในขณะที่พระมาลัยคำหลวงนั้นเป็นงานที่เน้นอานิสงส์ของการให้ทานนะครับซึ่งหมายจะทูลนะหมายใจว่าจะทูล นะครับพระบิดานะครับเป็นนัยยะสำคัญเลยว่าจะให้ช่วยพระราชทานอภัยโทษให้นั่นเองนะครับนี่คือ งานพระนิพนธ์ทั้งสองชิ้นที่เลือกขึ้นมาแม่มีนัยยะน่าสนใจนะครับเอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ วันนี้ได้สืบทอดมาถึงนะครับปัจจุบันเลยนะครับจากสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับมาถึงปัจจุบันนั่นก็คือ กาพย์เห่เรือนะครับซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของพระองค์นะครับแบ่งออกเป็น2เรื่องนะครับเรื่องแรกนั้นเป็นบทชมพระยุหยาตราทางชลมารคนะครับต่อด้วยชมเรือชมปลาชมไม้และชมนกนะครับซึ่งตรงนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับสันนิษฐานว่า เป็นบทเห่เรือที่ทรงนิพนธ์ขึ้นเพื่อใช้สำหรับเห่เรือพระที่นั่งของพระองค์เองเวลาตามเสด็จขึ้นพระบาทนะครับก็คือไปที่สระบุรีนั่นเองนะครับไปนมัสการพระพุทธบาทนะครับเอาละอีกเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2นะครับเมื่อกี้เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกบอกไปแล้วนะครับเรื่องที่2นั้นได้หยิบยกเอาเรื่องของพระยาครุฑรักนางสีดามาเป็นบทนำนะครับซึ่งกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับท่านสันนิษฐานว่านะครับเป็นบทที่สะท้อนความในพระหฤทัยของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ที่ลอบผูกสมัครรักใคร่กับเจ้าฟ้าสังวาล ด้วยเหตุนี้แต่เดิมเห็นจะใช้บทนี้เวลาประพาสทางเรือโดยลำพังนะครับซึ่ง บทเฮเรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับก็จะยกมานิดๆนะครับสั้นๆนะครับ สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เป็นไงฮะฟังแล้ว มีความ น่าสนใจนะมีความแบบ นะฮะ ฉันทลักษณ์นั้นคล้องจองสวยงามนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับก็คงจะต้องเป็นการจบเรื่องราวของเจ้าฟ้ากุ้งนะครับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลใน พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ชีวิตของพระองค์นั้น แหม โลดโผนโจรทยานนะครับจบลงด้วยการสิ้น พระชนสวรรคตประมาณนี้สวรรคตดีกว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลใช้คำนี้ก็ได้นะครับก็ จากการถูก โบยนะครับก็น่าคิดนะครับก็เจ้าฟ้าธรรมธิเบศไชยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือจากคำให้การของชาวกรุงเก่านะครับเจ้าฟ้านราธิเบศเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอย่างที่ว่านะครับก็ขออนุญาต ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับจบพระราชประวัติของพระองค์ แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก The States Times The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่